เมล็ดมะรุมแห้งมีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจ ลดคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือด ต้านการอักเสบ และลดระดับน้ำตาลในเลือดนอกจากนี้ยังอาจช่วยแก้ปวดเมื่อยตามข้อและหลัง ต้านอนุมูลอิสระ และมีฤทธิ์ต้านมะเร็ง อย่างไรก็ตามการใช้เมล็ดมะรุม เพื่อบำบัดอาการป่วยควรทำด้วยความระมัดระวัง และศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ประโยชน์ของเมล็ดมะรุมแห้ง ช่วยบำรุงหัวใจและลดคอเลสเตอรอล เมล็ดมะรุมมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ไขมันไม่ดี และลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง การศึกษาในหนูพบว่าเมล็ดมะรุมช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ความเครียดจากออกซิเดชัน และการอักเสบในหัวใจ ต้านการอักเสบ สารสกัดจากเมล็ดมะรุมมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ซึ่งอาจช่วยลดอาการอักเสบในร่างกาย แก้ปวดเมื่อย น้ำต้มจากเมล็ดมะรุมแห้งสามารถดื่มเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดหลังปวดเอว และปวดข้อได้ ต้านอนุมูลอิสระ เมล็ดมะรุมมีสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ต้านมะเร็ง สารในกลุ่มไทโอคาร์บาเมตจากเมล็ดมะรุมมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโต และทำลายเซลล์มะเร็งได้ ลดระดับน้ำตาลในเลือด มีการศึกษาพบว่าเมล็ดมะรุมมีฤทธิ์ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ขับปัสสาวะ เมล็ดมะรุมมีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะ ข้อควรระวัง แม้ว่าเมล็ดมะรุมจะมีประโยชน์หลายด้านแต่ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง และควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือแพทย์ก่อนใช้โดยเฉพาะเมื่อใช้ในรูปแบบอาหารเสริมหรือยา การบริโภคมะรุมสดในปริมาณที่พอเหมาะ เป็นการรับประทานที่ปลอดภัยที่สุด